8ฟันมาแน่นอน ชุดผมเดี๋ยวคืนนี้ผมจะลงให้นะครับ ไม่แน่ก็พรุ่งนี้ผมจะลงชุดให้นะครับแต่ว่าถ้าใครดูในคลิปเห็นไปหมดแล้วนะครับรอบนี้สำหรับขนมไทย2กับ8นะมีความเด่นพอๆกัน2กับ8เน้นเป็นล่าง รอบนี้ผมชอบ27 24 83แล้วก็85อันนี้รัฐบาล คือชอบมากๆครับ ชอบมากชอบ ก็คือชอบที่สุดก็คือชอบ85ชอบมากๆเลยชอบเหมือนกันไหม เดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ให้ดู แล้วก็ ถ้าชอบ89ก็ซื้อติดไว้หน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเลขมงคล ผมว่าหลังออกลอยกระทงนี่2กับ2กับ8นี่เด่นมากสำหรับขนมอันนี้ขนมไทย แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ ซื้อแค่นี้ละ อันนี้ลอตเตอรี่ขนมไทยนะถ้าชอบจัดนะครับก็ตามในมือเลยนะ89 83 98 87 72 27 25 28 28 89 24 89นะ แต่งวดนี้คือชอบ85มากชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ85แล้วก็58ถ้าแม่พี่ชอบนะ ถ้าเกิดว่าชอบเหมือนกันเพราะว่าชอบมากเลยสำหรับ85อ่ะปล่อยแล้ว ส่วนเลขระวังวันนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้นะมันอยู่ในชุดแล้วผมไม่ขอเขียนแล้วกันเนาะ ผมไม่เขียนดีกว่า เพราะว่า ไม่เขียนละมันอยู่ในชุดดูเอาเองนะ ขอลาวหน่อยค่ะเพิ่งมาแม่ไม่แชร์ผมเลย อันนี้นะ ฟังนะจะปล่อยแล้วนะอันนี้คือเลขสูตรวันนี้ลาวพัฒนาสูตร257วันนี้มัก2 27 2 25 25 27 57เป็นเลขสูตรสูตรนี้เดินดีรอบที่แล้วฟัน1วันนี้ฟัน2เลขระวังดูในชุดเอานะครับแล้วก็ เลขตรงนี้นะอย่าลืมด้วยนะมงคลมาก21 27 28เนี่ยมันอยู่ในชุดอยู่แล้วแต่ว่า692เนี่ยจะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้ดวงใครดวงมันนะครับ ส่วนวันนี้ลาวพัฒนาครับเตรียมตัวแคป <coughs> วันนี้ฟัน2ชอบ2ก็รูด2นะครับถ้าไม่ชอบ2ก็เล่น7วันนี้เจาะให้จะมี21นะครับเป็นเลขมงคลมาก29ก็เล่น26ด้วยก็ได้หรือถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่น75 79ถ้าชอบ79ก็เล่น76ด้วยกลับหัวแล้วแต่นะครับดวงใครดวงมัน3ตัววันนี้ให้2 7 2 7 8 2 5 7วัดนะครับ2 7 8 2 2 5 7ช้อนเดียววันนี้ผมให้521ตัดเล่นเอานะครับ521ชอบไหม51วันนี้เป็นตัวระวัง2521อยู่นี่ครับ นี่521 51 52เป็นเลขสูตรแล้วก็51อยู่ตรงนี้วันนี้ชอบ28กับ78นะครับ ก็อย่างที่บอกวันนี้ชอบ2ถ้าชอบนอกเหนือมากกว่านั้น ผมให้แค่21 29 28นะครับ21 29 28แล้วก็อย่าลืม27บางคนน่ะไม่เล่นนะ27บอกแล้ววันนี้ชอบ27นะ ชอบ27นะขอบคุณดวงดาวด้วยนะครับเอาแคปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้ ขอเลขแมว145494นะครับอันนี้เป็นเลขแมว นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีขอให้มันโชคมันชัยขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันวันนี้ลาวพัฒนา2ครึ่งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2วันนี้2กับ7มาแน่นอน ถ้าชอบนอกเหนือจากที่ผมให้ไปนะวันนี้แม่ๆจัดเอาแต่วันนี้ผมมั่นใจว่า2กับ7มาแน่นอนนะครับแต่ผมว่า วันนี้ขอชอบ2เพราะสูตรผมมันชนที่2แล้ววันนี้ผมคัดให้สำหรับงบน้อยจะมี21 28 78นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ สำหรับวันนี้ก็คือ51 21 28 78แล้วก็51วันนี้คัดให้4คู่ ขอให้โชคดีครับใครดูไม่ทันก็เบิ่งย้อนหลังเอา วันนี้ขอ ให้โชคพรุ่งนี้ ได้พักผ่อนนะครับได้ พักผ่อน2มื้อแล้วพักผ่อน2พักผ่อน2วันนะก็ขอให้ แล้วก็คืนนี้ใครจะรอสอยดาวก็รอนะสอยดาวนี่จะลงให้ ไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเวลาออกนะครับโอเคขอให้โชคดีด้วยมีความสุขสวัสดีครับ